เป็นพระที่ตอนนี้ในตลาดไม่มีนะหายากแล้ว สภาพนี้บอกเลยว่าตีราคายากมาก เล่นหากันนะต้องมีองค์ละบวกลบนะฮะ ส่งอะไรมาครับเนี่ย สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะวันนี้นะฮะมาแกะกล่องส่องพระแท้กันนะฮะเนื่องจากปัจจุบันนะฮะวิกฤตโควิดนะครับก็สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดนะฮะก็คือการที่เราลดการที่จะมาเจอกันนะฮะซึ่งวันนี้พี่ๆ FC บางท่านนะก็ส่งพระ มาปล่อยให้ผมเช่าบูชานะฮะใครมีพระแท้นะส่งรูปมาดูได้ที่ Line @เอ็มหัตถ์เทพนะผมก็จะประเมินพระจากรูปให้ถ้าพระมีโอกาสแท้ 7-80% นะผมก็จะให้ส่งพระมานะฮะวันนี้นะครับมีพระส่งมาเนี่ยทั้งหมด7กล่องนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มแกะทีละชิ้นนะฮะแล้วมาดูกันว่ามีพระแท้บ้างไหมแล้วเรทราคาที่เล่นหากันเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะฮะอ่ะมาดูชิ้นแรกกันเลยนะฮะชิ้นนี้นะครับก็ส่งอันนี้อยู่กรุงเทพนะอยู่แถวดินแดงนะฮะคุณประจักษ์นะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ไข่หลังพัดยศนะฮะปี 2518นะฮะนี่ถามว่าองค์นี้ดูดีไหมจากรูปเนี่ยจากตัวตัดเนี่ยเป็นพระแท้ดูง่ายนะฮะเห็นไหมฮะพระรุ่นนี้เนี่ยเวลาตัดเนี่ยเขาจะตัดไม่ขาดนะฮะตัดไม่ขาดซะทีเดียวนะฮะก็จะเป็นเหมือนแบบตัดครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นร่องรอย แบบนี้นะฮะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยสวยๆเนี่ยเขามีการเล่นหากันนะตั้งแต่ 8,000 ถึง 10,000 บวกลบนะฮะแต่องค์นี้นะครับจมูกอาจจะมี แบนบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราคุยกับเจ้าของพระอีกหนึ่งทีนะฮะชิ้นแรกนะครับคุณประจักษ์นะฮะองค์นี้นะฮะ เป็นพระแท้นะฮะคุณประจักษ์เต็มตัวนะฮะรอรับเงินได้เลยนะครับผมชิ้นที่2นะครับคุณพิเชษนะฮะ คุณพิเชษ จากลำพูนนะฮะอ่ะมาดูกัน อ๋อองค์นี้เป็น พระปิดตาหลังเต่านะฮะโห พระเนี่ยน่าจะมีผ่านการใช้มาเยอะนะฮะเนื้อนี่เปิดหมดเลยนะครับสภาพนี้บอกเลยว่าตีราคายากมากอ่ะไม่เป็นไรนะฮะเบื้องต้นนะครับองค์นี้นะฮะของคุณพิเชษเป็นพระแท้นะฮะเดี๋ยวเรทราคาเดี๋ยวผมขอคุยก่อนนะฮะพระปิดตาหลังเต่าเนี่ยถ้าสภาพไม่สวยเลยหรือสภาพหย่อนสวยมากๆแบบนี้นะฮะเรทราคาจะต่ำมากๆนะฮะคุณพิเชษนะฮะเดี๋ยวเจรจาเพิ่มเติมอีกทีนะฮะเดี๋ยวเตรียมตัวรอรับเงินนะฮะ เสียงบอ มันแบบไหนใช่ไหม เร็วๆไปโอเคนะฮะชิ้นต่อไปนะครับชิ้นที่3นะฮะมา ชิ้นนี้นะฮะส่งมาจาก ปทุมธานีนะฮะคุณอะไรอ่ะ อ๋อเป็นที่อยู่ของอะไรของชื่อบริษัทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่เป็นไรแกะดูเลย มี2เหรียญนะฮะ เหรียญนี้เป็นเสมาปี2518นะครับหลังพัดยศนะฮะพร้อมเลี่ยมทองนะฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ออกวัดพระธาตุศพฝางนะฮะปี2522นะฮะ ดูเหรียญนี้ก่อนนะฮะ จากที่เห็นนะฮะ เหรียญนี้เป็นพระแท้นะดูง่ายนะ แต่เรทราคาเล่นกันนะฮะ 1,000 บวกลบนะฮะเหรียญนี้จะไม่แพงนะฮะซึ่งไปออกวัดอื่นนะฮะออกวัดพระธาตุศพฝางนะฮะ ต่อไปเหรียญนี้เสมาหลังพันยศปี2518เนื่องจากพระรุ่นนี้นะฮะของเก๊ค่อนข้างเฉียบนะฮะจริงๆผมอยากจะดูตัวตัดมากเลย เพราะว่าพระองค์นี้ก็เป็นพระที่เหมือนมีผ่านการใช้มานะฮะทำให้พระเนี่ยมีสภาพ หย่อนสวยบ้างแต่ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตโทรคุยเจ้าของพระก่อนอาจจะขอแกะดูพระสักนิดหนึ่งนะฮะโอเคนะฮะ แต่มีพระแท้อยู่แล้วยังไงมีโอกาสได้เช่าหากันแน่นอนเนาะโอเคครับผม ชิ้นต่อไปนะฮะนี่ชิ้นนี้เลย ชิ้นนี้ครับคุณคมสันนะฮะจากลพบุรีนะฮะมาดูกันเลยนะฮะ ก็ส่งพระมาทั้งหมด เราออกมาก่อนนะ มีกี่ชิ้นเนี่ย มีกีบบัวใหญ่นะฮะมีศิวลีพิมพ์สี่เหลี่ยมนะฮะ มีจิกโกนะครับบล็อก2นะฮะ เหรียญไข่นะฮะเหรียญไข่ปี2518นะฮะมาไล่เรียงเลยนะฮะ นี่นะครับนี่ กีบบัวใหญ่องค์นี้นะฮะ พระยังไม่แท้นะครับเนื่องจากว่า พระเนี่ยตื้นนะฮะแล้วก็มีพระจะตื้นและเบลอนะฮะแล้วร่องยันเนี่ยเห็นไหมฮะ ร่องยันเนี่ยจะดูแล้วพระรุ่นนี้นะฮะถ้าเป็นพระแท้ร่องยันจะกว้างกว่านี้นะฮะองค์นี้ร่องยันเขาจะเล็กและก็แคบนะฮะตัวหนังสือมีขนาดที่ผิดไซส์นะฮะคือของจริงเนี่ยฟอนต์จะไม่ใช่เป็นแบบลักษณะนี้นะฮะจะใหญ่กว่านี้นะฮะ กีบบัวใหญ่องค์นี้เป็นพระไม่แท้นะฮะ องค์แรกจบไปนะฮะองค์ที่2นะครับเป็นพระศิวลีพิมพ์สี่เหลี่ยมนะฮะเช่นเดียวกันเลยพระรุ่นนี้นะฮะลักษณะพระตัวจริงจะค่อนข้างคมชัดนะครับขอบเนี่ยจะเป็นขอบที่เล็กนะฮะองค์นี้นี่ขอบหนาใหญ่เลยแบบนี้เก๊แน่นอนนะฮะองค์นี้นะครับเหรียญจิโกนะฮะ พระเหรียญนี้นะฮะดูจากตัวตัดแล้วเนี่ยตัวตัดแบบนี้เป็นตัวตัดในยุคใหม่ที่มีการตัดกันนะฮะซึ่งเหรียญนี้ยังไม่แท้นะฮะเหรียญไข่หลังพัดยศปี18นะฮะซึ่งเหรียญนี้เนี่ยโอกาสแท้มีนะฮะแต่เนื่องจากเหรียญนี้นะอาจจะต้องขอแกะดูตัวตัดนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งคุณพี่เขาก่อนแล้วกันส่วน3องค์นี้นะฮะเป็นพระไม่แท้นะฮะ เดี๋ยวผมเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวผมเจรจากับพี่คมสันเพิ่มเติมอีกทีนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ รายการต่อไปนะฮะ คุณสุกลนะฮะ ส่งอะไรมาครับเนี่ย นี่มันพระของผมเองนี่ ส่งพระปิดตาอภิมหาเศรษฐีมานะฮะ บางท่านอาจจะงงว่าอันนี้คือพระรุ่นอะไรนะฮะเป็นพระที่ผมสร้างขึ้นเองนะฮะรุ่นปิดตาอภิมหาเศรษฐีนะฮะถามว่าทำไมถึงมีคนส่งมาปล่อยผมนะฮะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าพระที่ผมสร้างเนี่ยทุกองค์นะฮะมีมูลค่าหมดนะฮะ องค์นี้เนี่ยคุณพี่เขาอาจจะมาปล่อยคืนนะฮะองค์นี้องค์พระชุบทองนะฮะเป็นเนื้อบรอนซ์นะฮะก็เป็นพระที่ตอนนี้ในตลาดไม่มีนะหายากแล้วนะฮะแบบนี้องค์หนึ่งเนี่ย เล่นหากันนะต้องมีองค์ละหมื่นบวกลบนะฮะ พร้อมทองเนอะอ่ะเดี๋ยวผมแจ้งคุณพี่เขาแล้วกัน ผมเช่านะฮะแบบนี้รายการต่อไปนะฮะ จาก คุณสมพรนะฮะ คุณสมพรแต่ไม่ได้บอกว่าส่งจากไหนเนาะ องค์นี้นะฮะเป็นสังกระจายนะฮะรุ่นนี้สร้างก่อนปี 2500 นะฮะก็ เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจนะฮะหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเหมือนกันนะครับ อ่ะพระแบบนี้นะฮะผมรับเช่าอยู่องค์หนึ่งนะฮะ 5,000 บวกลบนะฮะองค์นี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะฮะเดี๋ยวบอกก่อนนะฮะผมจะมีวิธีการดูอย่างนี้ฮะสังเกตไหมฮะว่าจะมีร่องรอยตัวตัดอย่างนี้นะฮะ ด้านบนขององค์พระนะจะมีร่องรอยของตัวตัดที่เป็นเส้นๆแบบนี้เห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมแจ้งกลับไปนะฮะนี่ได้ซื้อขายกันแน่นะองค์นี้นะต่อไปนะฮะ คุณพี่สุรเดชนะครับอันนี้ส่งมาจาก ไหนเนี่ยไม่มีที่อยู่นะฮะไม่เป็นไรนะฮะ เป็นพระอะไรครับเนี่ย ส่งมา2องค์นะฮะ องค์แรกนะฮะ อันนี้นะฮะ ผมไม่รู้พระอะไรเหมือนกันนะฮะอันนี้อาจจะส่งคืนคุณพี่เขานะบางอย่างผมก็ไม่รู้นะฮะแต่อันไหนที่รู้นะครับก็จะแจ้งไปนะฮะ ดูองค์นี้ องค์นี้เป็นอะไรอ๋อเป็นเหรียญรุ่น2นะครับเหรียญรุ่น2นะฮะของหลวงปู่โต๊ะนะฮะอันนี้เป็นบล็อกวงเดือนนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ดูตัวตัดนะฮะพระรุ่นนี้นะฮะดูตัวตัดนะฮะว่าตัวตัดเนี่ยเป็นตัวตัดในยุคนั้นหรือเปล่านะฮะ พระองค์นี้นะฮะง่ายๆเลยนะฮะ จากรูปนะฮะเป็นพระไม่แท้นะฮะเอาเป็นว่าผมส่งคืนให้ คุณพี่ทั้งสององค์เลยนะฮะเรียบร้อยนะฮะง่ายๆนะครับมีพระเครื่องนะฮะอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะฮะสามารถส่งรูปมาได้ที่ Line @หัตถ์เทพนะฮะส่งรูปมาประเมินพระถ้าโอกาสแท้จะให้ส่งมานะฮะส่งมาปุ๊บเป็นพระแท้เตรียมตัวรอรับเงินนะฮะวิกฤตโควิดนะครับช่วงนี้นะฮะการที่เรานำพระมาเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับแล้วเราไม่ต้องมาเจอกันนะฮะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมเอ็มหัตถ์เทพนะต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ